พระไตรปิฎกคืออะไร พระไตรปิฎกนะคะก็คือคำสั่งสอนของศาสนาพุทธนะคะ โดยมีพระพุทธเจ้านะคะเป็นผู้สั่งสอนนะคะ และ เราก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนั่นเองนะคะ ก็คือพระวินัย พระวินัยปิฎกก็คือระเบียบวินัยนะคะ พระสุตตันตปิฎกก็คือพระธรรมเทศนานะคะ อาจจะมีประวัติเรื่องราวประกอบนะคะ ส่วน อันที่ 3 ก็คือพระอภิธรรมนะคะ พระอภิธรรมคือข้อธรรมล้วนๆนะคะ ไม่มีเรื่องของประวัติหรือว่าเรื่องราวประกอบนั่นเองนะคะ ส่วนพระไตรปิฎกเนี่ยจะ หมายความว่า พระเป็นคำยกย่อง ส่วนไตรแปลว่า 3 ปิฎกเป็นตะกร้า หมายความว่าเป็นการรวบรวมพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้เป็นหมวดหมู่นั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่ เข้ามานะคะก็สามารถกดติดตามนะคะ ฟัง ธรรมะดีๆได้ที่ช่องนี้นะคะ